วางแผนการเงินนะครับก่อนอายุเพิ่มนะครับ สมมุติว่านะครับถ้าท่านได้ดูคลิปนี้นะครับอยากมีการวางแผนการเงินอยู่แล้วนะครับภายในปีนี้นะครับควรจะวางแผนการเงินในช่วงไหนดีนะครับผมปัจจัยข้อหนึ่งนะครับก็คือในช่วงที่เราอายุยังไม่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ทำไมถึงอายุน้อยนะครับถึงได้เปรียบกว่าครับข้อที่หนึ่งครับอัตราความเสี่ยงนะครับหรือถ้าพูดเป็นภาษาความเสี่ยงก็คือว่าอัตรามรณะนั่นเองครับมีความเสี่ยงที่น้อยกว่านะครับถ้าอธิบายง่ายคืออายุมากกว่ามีโอกาสที่จะตาย ง่ายกว่าแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ข้อต่อมาครับก็ระยะการออมที่ยาวนานกว่านะครับทำให้จำนวนเงินนะครับน้อยกว่าด้วยนะครับผมอย่างเช่นอย่างตัวอย่างในภาพนะครับสมมตินะครับถ้าวางแผนเกษียณถึงอายุหกสิบปีนะครับถ้าปัจจุบันอายุสามสิบห้าปีแน่นอนนะครับก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือต้องมีการผ่อนนะครับผมยี่สิบห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนยอดเงินที่ผ่อนนะครับก็จะน้อยกว่านะครับคนที่อายุสี่สิบห้าปีเพราะผ่อนสั้นกว่าคือสิบห้าปีนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนยอดเงินนะครับที่จะได้เป้าตามอายุหกสิบนะครับจะต้องมากกว่าคนอายุสามสิบห้าปีแน่นอนนะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับผมวิธีการดูง่ายๆนะครับว่าควรจะวางแผนการเงินในเดือนไหนดีนะครับผมอ่าอันนี้ผมเขียนหัวข้อไว้เลยครับอายุจุดจุดจุดห้าเดือนนะครับผมสมมุติว่านะครับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนกันยายนนะครับผมก็เราจะดูที่ว่าถ้าดูจากภาพนะก็คือคนที่เกิดเดือนเมษายนนะครับผมจะอายุที่ห้าเดือนนะครับสมมุติเราลองนับดูครับสมมุติถ้าเกิดเดือนเมษายนนะครับเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเท่ากับว่าเขาเกิดอายุก็คือจุดจุดจุดปีอยู่ห้าเดือนถ้าเขาเกิดเดือนเมษายนนะครับผมตัวอย่างต่อมานะครับสมมติถ้าเกิดเดือนสมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะครับผมคนที่ควรจะวางแผนการเงินในช่วงนี้นะครับก็คือคนที่เกิดเดือน พฤษภาคมหรือก่อนหน้านั้นนะครับผมพฤษภาคมครับก็คือเดือนคืออย่างนี้ครับพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาก็คือห้าเดือนเหมือนกันนะครับผมอ่ะเอาเดือนพฤศจิกายนนะครับอีกเดือนนึงแล้วกันนะครับสมมติว่าเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่วางแผนการเงินนะครับควรจะเป็นคนที่เกิดเดือนมิถุนากรกฎานะครับอ่ะลองดูได้นะครับสมมติว่าเกิดเดือนมิถุนายนนะครับเดือนกรกฎานับหนึ่งนะครับ สิงหานับสองกันยาตุลาพฤศจิกาเท่ากับว่าเขามีอายุ จุดจุดจุดปีกับห้าเดือนนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการวางแผนการเงินนะครับผมถ้าเกิดเราออมเนี่ยผ่านในรูปแบบของแบบการันตีนะครับหรือแบบประกันชีวิตนะครับตัวนี้นะครับผมจะช่วยประหยัดเซฟได้ต่อปีเลยนะครับถึงแม้เราอาจจะดูว่าโอ้ยหนึ่งปีเนี่ยต่างกันแค่สามร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับแต่ตลอดยี่สิบปีนะครับหรือมากกว่านั้นนะครับผมอันนี้นะครับจะเห็นได้เลยว่า จะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับคุ้มค่ากว่าจริงๆนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะครับขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเก็บเงินสำเร็จแล้วก็ช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับผมครับสวัสดีครับ